วันนี้เป็นวันดีเป็นวันมงคลอย่างยิ่งที่เราพระครูบาวนชุม่มเนี่ยในสังวลโลภิกษุอนัญญาวอวสีที่ได้ออกจากถ้ำเมืองแกศ3ปีสาเดือนสมวันแล้วก็ได้มาอยู่ในโรงพยาบาลกรุงเทพอยู่ในความดูแลขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพ,พระมหาวชิรเก้าเจ้าอยู่หัดูแล เป็นคนเปนคนไข้ของพ่ององท่านรู้สึกปลื้มปีติยินดีหาที่สุดไม่ได้เราก็ขอถวน้อมจิตน้อมเกล้าถาวายพระพรเชลิมงคลขอพ่อ,อทรงมีพระสงฆเจริญยิ่งยืนนานทรงเกษมพระสาําาญสุขสวัสดิ์สวัสดีทุกราทุกทีวาราตี ขอให้เป็ี่ยนลมโพล้มใสเป็นมิ่งขวัญของประชาชนชาวไทยไปตลอดการลน,นานเท่านานรู้สึกซาบซึ้งถึงใจในพระมหาการุณาธิคุณล้นเก่าล้นกระหมอมมาราทิสุดไม่ได้ที่ได้ดูแลข้าพุทธเจ้าพระครูบาวงชุมที่ได้มาป่วยไขย้ในครั้งนี้เพราะว่าเป็นหวัดไม่ค่อยสบายเหนื่อยมาหลายวันได้เดินทางจากอำเภอเมสาย จังหวัดเชียงรายมากรุงเทพเมื่อวันที่เท่าไหร่จำได้วันที่แปดวันที่8ที่ผ่านมาวันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่สิบกแล้ววันนี้เราก็หายจากโรคภัยไข้เจ็บทุกสิ่งทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีจิตใจก็สงบเย็นด้วยธรรมะเมตตาธรรมไปขอน้อมจิตถวายในองค์สมเด็จ พระนางเจ้าเศรษฐกิจพระบรมราชินีนาถพระพระราชชนีพันปีหลวงที่ครบพระชนมายุ9 0ก้าสพรรษาขอสงพระเจริญยิ่งยืนนานและสมเด็จพระเทพสมเด็จพระน้องนางเธอทุกสุขพระองค์ทรงมีความสุขสวัสดีมีพระบารมีสมบูรณ์แข็งแรงทุกสุขพระองค์ เรขอได้เป็นมิ่งฝันของประชาชนชาวไทยไปตลอดกาละนานเท่านานมีความพระประสงค์จำานงหมายสิ่งในที่เป็นไปโดยชอบธรรมทำทั้งทางโลกและทางธรรมขอให้สำเร็จสงความมุ่งมั่นพัฒนาสัพพันธ์โดยเธอ<า><า>